ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์นะครับครูชื่อครูจักรี ภูมิบูรณ์ นะครับสอนในรายวิชาศิลปะ1สาระดนตรีนะครับเป็นครูผู้สอนกลุ่มสาระ การเรียนรู้ศิลปะ นะครับหน่วยที่1เราจะเรียนเกี่ยวกับความรู้พื้นฐาน ของดนตรีไทยนะครับความรู้พื้นฐานของดนตรีไทยก่อนอื่นนักเรียนจะต้อง รู้เกี่ยวกับความรู้พื้นฐานเบื้องต้นก่อนนะครับดนตรีไทย เป็นมรดกล้ำค่าอย่างหนึ่งของชาติซึ่งบรรพบุรุษของเราได้สร้างจากภูมิปัญญา และได้อนุรักษ์สืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบันนะครับ สืบทอดจนถึงปัจจุบันมีอะไรบ้างมีเครื่องดนตรี นะครับมีเครื่องดนตรีมีการขับร้องเพลงมีการบรรเลงประกอบ ศาสนพิธีประกอบงานกิจกรรมโอกาสต่างๆนะครับ ครูต้องบอกนักเรียนก่อนว่าดนตรีไทยเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ประจำชาตินะครับซึ่งนักเรียนควรที่จะศึกษา เกี่ยวกับประวัติความเป็นมา เครื่องหมายสัญลักษณ์ทางดนตรี องค์ประกอบ ทางดนตรีนะครับแล้วก็ดนตรีในแต่ละวัฒนธรรม นะครับ ความหมายและประวัติความเป็นมาของดนตรีไทยความหมายนะครับหมายถึงเพลงไทยมีระดับเสียงซึ่งประกอบขึ้น เป็นทำนองมีลีลาจังหวะความดังเบาสลับสอดแทรกมีความไพเราะเสนาะหู นะครับความเป็นมาของดนตรีไทยดนตรีไทย เป็นดนตรีที่ ศิลปินนะครับหรือบรรพบุรุษของเราเนี่ยได้ สร้างขึ้นเพื่อใช้บรรเลงประกอบกิจกรรมต่างๆนะครับกิจกรรมต่างๆในที่นี้มีกิจกรรมอะไรบ้าง กิจกรรมเกี่ยวกับศาสนา งานมงคลงานอวมงคลกิจกรรมรื่นเริงงานบันเทิงต่างๆนะครับก็จะนำมาบรรเลง ประกอบตามความเชื่อและบรรเลง เพื่อความบันเทิง ในสังคมไทย นะครับ ทีนี้ ในอดีตที่สร้างมานะครับในอดีตที่สืบทอดกันมาเนี่ย เรื่องราวของดนตรีเนี่ยก็จะมีการ แบ่งยุคแบ่งสมัย อย่างชัดเจนนะครับครูก็จะ ให้นักเรียนได้รู้ถึงความเป็นมาในการแบ่งยุคแบ่งสมัยนะครับนับตั้งแต่ ไทยตั้งถิ่นฐานในแถบอินโดจีนนะครับแล้วก็ได้สถาปนาเป็นกรุงสุโขทัยขึ้น ซึ่ง ปรากฏหลักฐานด้านดนตรีไทยที่ชัดเจนที่เป็นลายลักษณ์อักษรนะครับในหลักศิลาจารึกนะครับก็จะเป็น คำพูดบางประโยคที่พ่อขุนรามคำแหงได้บันทึกลงไปนะครับเช่นเสียงพากย์เสียงพิณ เสียงเลื่อนเสียงขับใครไข้ขับขับใครไข้เลื่อนเลื่อนนะครับ หลักฐานและอักษรจากวรรณคดีวรรณกรรมนะครับเช่น ไตรภูมิพระร่วง อิเหนา นะครับและเอกสารอื่นทางประวัติศาสตร์ เอกสารที่เป็นลายลักษณ์อักษรทางประวัติศาสตร์ทั้งหมดนะครับก็จะเป็น ตัวยืนยันว่าดนตรีไทยมีวิวัฒนาการตั้งแต่สมัย สุโขทัยหรือสมัยก่อนสุโขทัย เป็นต้นมานะครับ การแบ่งยุคสมัยของดนตรีไทย1สมัยก่อนสุโขทัยนักเรียนเปิดหนังสือตามเลยนะครับสมัยก่อนสุโขทัย ได้มีการเล่นดนตรีกันในหลายลักษณะทั่วทุกอาณาจักร นะครับเครื่องดนตรีที่ใช้ คือ เครื่องดนตรีประเภทเครื่องดีดก็จะมีพิณน้ำเต้าพิณเพี้ย เครื่องดนตรีประเภทเครื่องตีก็จะเป็น ฆ้องกลองนะครับและเครื่องดนตรีประเภทเครื่องเป่าก็จะเป็นแคนปีนะครับ สำหรับแคนเนี่ยนักเรียนเขียนลงในสมุดเขียนลงในหนังสือนิดนึงว่าแคนเนี่ยเป็นเครื่องดนตรีที่เก่าแก่ที่สุดนะครับซึ่งมีมาก่อนสมัย ประวัติศาสตร์มีอายุประมาณ 3,000 ปีนะครับ2สมัยสุโขทัย สมัยสุโขทัยนะครับมีความคล้ายคลึงกับสมัยก่อนสุโขทัยนะครับเครื่องดนตรีที่ปรากฏก็จะคล้ายๆกัน ก็จะมีกระจับปีพิณน้ำเต้าพิณเพี้ยซอสามสาย ฆ้องกลองทัดนะครับและได้มีการพัฒนารูปแบบ การผสมวงต่างๆขึ้นในสมัย สุโขทัยก็จะเป็นเช่นวงขับไม้นะครับวงขับไม้เนี่ย ก็จะ ใช้บรรเลงประกอบพระราชพิธีสำคัญนะครับวงขับไม้ในสมัยสุโขทัยนะครับเพิ่มเติมนะครับในสมัยสุโขทัยเนี่ย เน้น ในเรื่องของการขับลำนำนะครับ ฉะนั้น คนในสมัยนี้ก็จะขับลำนำเป็นส่วนใหญ่นะครับ 3สมัยสุโขทัยนะครับในสมัยสุโขทัยเนี่ยได้มีการประดิษฐ์ เรื่องราวของดนตรี ขึ้นประเภทเครื่องสายได้แก่ซอด้วงซออู้จะเข้ และได้มีการปรับปรุงการผสมวงขึ้นใหม่ได้แก่วงมโหรีเครื่องหก สำหรับเพลงที่ประพันธ์ขึ้นในสมัยนี้ก็จะเป็นเพลงนางนาคเพลงสมิงทองนะครับ สมัยสุโขทัยโทษทีครับสมัยกรุงศรีอยุธยาเนี่ยถือเป็น ยุคที่เจริญรุ่งเรืองในสมัย นี้เลยนะครับเป็นยุคที่รุ่งเรืองเนื่องจากประชาชนเนี่ยสนใจ ในเรื่องราวของดนตรีมากแล้วก็มีการเล่นกันแพร่หลาย นะครับเล่นเข้าไปถึงในเขตพระราชฐานจนทางการจะต้องออกมาประกาศเป็นกฎมนเทียนบานนะครับว่า ห้าม เป่าขลุ่ยเป่าปี่ตีกลองร้องเพลงในเขตพระราชฐาน นะครับถือเป็นความผิด นะครับเล่นกันเยอะนิยมกันมากจนเกินขอบเขตนะสมัยที่ 4 สมัยรัตนโกสินทร์นะครับสมัยรัตนโกสินทร์เนี่ยก็จะมีความเจริญรุ่งเรือง มีหลายวงดนตรีที่เกิดขึ้น และ ได้นำเครื่องดนตรีหลายชนิดมาบรรเลงในวงนะครับครูขออนุญาตยกตัวอย่าง ในแต่ รัชสมัยในรัตนโกสินทร์นะครับก็จะมีเรื่องราวของดนตรีที่แตกต่างกันออกไป นะครับแตกต่างกันออกไปในแต่ละช่วงรัชสมัยเนี่ยก็จะเกิด ความใหม่ของดนตรีเกิดขึ้นมีการนำเข้ามาจากต่างชาติมาพัฒนาการเช่นในสมัย รัชกาลที่2ได้นำเปิงมางของมอญมาดัดแปลงนะครับเป็นกองสองหน้า สมัยรัชกาลที่5ได้ ปรับปรุงวงปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์เกิดขึ้น นะครับสมัยรัชกาลที่6ได้มีการนำออร์แกนฝรั่งมาบรรเลงผสมกับเครื่องสายจึงเป็น เครื่องสายผสมออร์แกน นะครับอันนี้ก็คือเรื่องราวของการแบ่งยุคแบ่งสมัยของดนตรีไทยนะครับต่อมาบทบาทและอิทธิพลของดนตรีที่มีต่อสังคมไทยนะครับบทบาทของดนตรีไทย ที่มีต่อสังคมนะครับดนตรีมีแบบแผนและมีรูปแบบเป็นดนตรี ที่ ประจำชาตินะครับมีรูปแบบเป็นตัวแทนของดนตรีประจำชาติ ดนตรีที่มีต่อสังคมไทยทีนี้ สังคมไทยเนี่ย ใช้อะไรเกี่ยวกับดนตรีและมันเกี่ยวข้องกันอย่างไรอันที่หนึ่งนะครับงานพระราชพิธีในพระราชสำนักนะครับก็จะเห็นได้ว่าจะเป็นพระราชพิธีจรดพระนางคังแรกนาขวัญก็จะมีดนตรีเข้าไปบรรเลงประกอบพิธีกรรมการสถาปนาราชวงศ์ก็จะมีดนตรีเข้าไป บรรเลงประกอบ พิธีกรรม นะครับสอง งานพิธีของราษฎรในกิจกรรมอื่นๆนะครับงานพิธีของราษฎรในกิจกรรมอื่นๆก็จะเป็นหนึ่งงานทำบุญขึ้นบ้านใหม่งานบวช นะครับงานรื่นเริง อันนี้ก็จะนำดนตรีเข้าไปบรรเลงประกอบเพื่อให้ เกิดความเสนาะหูไพเราะนะครับสาม งานพิธีของราษฎร ประเภทงานศพหรืองานอวมงคลนะครับก็จะใช้หลักๆก็คือ จะใช้อยู่2วงนะครับก็คือ1วงปี่พาทย์นางหงส์และวงปี่พาทย์มอญ นะครับสำหรับปี่พาทย์นางหงส์เนี่ยก็จะใช้บรรเลง ในงานศพโดยมีปี่ชวามีกอง มาลายูเข้ามานะครับก็จะใช้บรรเลงในงานศพสำหรับปี่พาทย์มอญเนี่ย หลักๆของมอญเองก็จะใช้บรรเลงในงานมงคลหรือว่ามงคลบ้าง เนื่องจากของมอญเนี่ยมีเพียงแค่วงเดียวนะครับแต่คนไทย จะนิยมนำวงปี่พาทย์ของมอญมาบรรเลงในงานศพเนื่องจากมีเสียงที่ค่อนข้างทุ้มต่ำ เกิดความโหยหวนนะครับของปี่มอญเองนะครับ ต่อมา ดนตรีที่ใช้ประกอบการแสดงนะครับประกอบการแสดงอะไรเช่นประกอบการแสดงโขนประกอบการแสดงละครลิเก นะครับ โขนละครลิเก การแสดงหนังใหญ่ นะครับอันนี้ก็จะประกอบการแสดงต่อไป ดนตรีที่ใช้ประกอบการแสดงภาพยนตร์และละครโทรทัศน์นะครับละครภาพยนตร์และ ละครโทรทัศน์เนี่ยก็จะ เช่นนักเรียนก็จะรู้จักหนึ่งก็คือ ดนตรีประกอบ การแสดงละคร ละครเพลง นะครับ สุดท้าย ดนตรีที่ใช้ประกอบการประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆเช่น การเดินขบวนการรณรงค์การ เดินขบวนการรณรงค์การหาเสียงต่างๆเนี่ยก็สามารถนำดนตรีเข้าไปสอดแทรกได้ทั้งหมดที่ครูพูดมาเนี่ยครูคิดว่านักเรียนคงจะเคยเห็นมาบ้างแล้ว นะครับยังไงก็ขอให้นักเรียนศึกษาเพิ่มเติม ได้ใน Google Site Google Classroom ที่ครูได้นำข้อมูลเข้าไปแปะไว้สำหรับวันนี้ นะครับสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ นะครับขอบคุณนักเรียนที่รับฟังครับ